สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอก็ช่องรุ่งทิพย์ชาแนลเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยเนาะรุ่งทิพย์เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากมาตอนนะคะ นั่งอยู่นี่ก็คือ นั่งให้กำลังใจเนาะก็คือห้าไม้ลงเนาะจ้ะเนาะเอาไม้ลงนี่เนาะ เพื่อที่สิว่านี่ๆๆต้นกฐินณรงค์อยู่หน้ารุ่งทิพย์นี่เนาะ เพิ่นสิงำข้าวนะคะ ต้นนี้ก็คือหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งเราก็เอาลงเนาะ เฮาก็เอาลงเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาไว้ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะแต่ว่ารุ่งทิพย์นี่ให้เบิ่งพู้นได้จ้ะงัวเนาะ เอาให้เบิ่งคุณงัวเพราะว่างัวเพิ่นก็อยู่ดีเนาะ บัดนี้ผู้สาวเลี้ยงงัวผู้บ่าวเลี้ยงงัวก็สิมานั่งอยู่นี่แหละนั่งเซาห่มนั่งเซาห่มนะคะรุ่งทิพย์ก็บ่ได้เอาลงเบิดเอาไว้ให้เขาเซาห่มพอมีแรงเนาะเวลาเฮามาไร่มานาเฮาก็มีห่มไม้ได้เซาห่มนะคะ นะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ เอามาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่า วิถีชาวบ้านชีวิตบ้านๆเนาะค่ะเนาะ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝากบ่แม่นสี่เหลี่ยมบ่นั่น สี่เหลี่ยมว่านั่นบ่คือผู้ใด บรรยากาศมาฝากนะคะ บรรยากาศบ้านๆวิถีชาวบ้านนะคะ อันคุณงัวก็อยู่ดีดีเนาะ บรรยากาศบ้านๆชีวิตบ้านๆรุ่งทิพย์ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็แต่ลงทุ่งลงท่านั่นล่ะ ลงทุ่งลงท่า อยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ผ่าน โอ้ยจะแม่นงัวเพิ่นอยู่ดีเนาะ งัวเจ้าคือบ่โดดบ่ดงคืออยู่ดีแท้
มันสิโดดจังได บัก
ฮะ
ขีดแดง
งัวเจ้าอยู่ดีดี
อันเด้
บ่โดดบ่ดงเลย
ขีดแดงเนาะผูกไว้นั่น บ่ทันปล่อย ผูกหัวหนามันไว้
ปั่นมาแต่ สร้างบกพุ่นนะ
แต่เฮือนพุ่นวะ
กกคา
สร้างบก หนองปงพุ่นวะ
โอ้ยคักขนาด
อยู่หนองปงเลย
เพราะว่าสิจูดข้อยแล้วบ่จูดเอาไว้ให้งัวหมู่เจ้าอยู่นี่ล่ะเขาบ่จูดดอก
งัวไป แป้นเองพุ่นวะ งัวกินอยู่นี่เต็มซุมื้อ
เนาะ
โอ้ย
ละต้นไม้ก็บ่เอาลงเอาไว้ให้หมู่เจ้าเซาห่มเอางานี่ไว้ให้เซาห่ม เอาไว้ว่า เอาไว้ให้เซาห่มเพราะว่า มันร้อนเนาะจักสิไปเซาห่มอยู่ไสเนาะ
มาอยู่นี่ว่ะงัว มากินใบใหม่อยู่นี่ว่ะ
บ่โอ้เดี๋ยวเพิ่นสิมากินใบกฐินณรงค์นี่แม่นบ่
<laughs>
ดีละล่ะให้เพิ่นมากิน สิได้เป็นแป้น
ไปล่ะงัวพันธุ์บ่ต้น งัวพันธุ์
เดี๋ยวเพิ่นสิได้เป็นแป้นเนาะ
กินอยู่ได้นะเอากินได้
กินกินกิน
ของกิน มันมา
บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
เล่มกินเห็นบ่แต่ไตนี่มันแป้นหมดเลย
เขียวๆนี่เพิ่นก็มาหากินดอกเดี๋ยวเพิ่นก็สิมา
เออมาปล่อยมาก็มาเลยว่ะ
เออ
ถึงเลยว่ะ ยาอีกล่ะ
บรรยากาศบ้านๆวิถีชาวบ้านนะคะ
แน่นั่นมัน ว่ามัน
ลุงทิพย์เอามาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะคะ
ว่ามันบ่ดี คือรถไถนั่นล่ะ
ก็ขอบคุณที่
เครื่องเนี่ย
เป็นกำลังแรงใจให้บ้านหลังน้อยๆของรุ่งทิพย์เนาะค่ะเนาะ วิถีชาวบ้านชีวิตบ้านๆก็บ่มีหยังหลาย มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศเอามาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่านะคะ
กุญแจนำรถเห็นบ่ได้ยินบ่
<laughs>
เขาบอกให้กุญแจนำรถเขาว่า รถซาเล้ง
ลุงทิพย์ก็ขอ จบแค่นี้เด้อค่ะเด้อ
ซาเล้งซาเล้ง
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ